หนูจะอยู่ยังไงอยู่ไปมันก็ไม่มีใครคุยกับหนู หนูจะทำงานยังไงอะ หนูพยายามปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้ว นะคะหนูหนู หนูพยายามแก้แล้วก็พยายาม ทำความเข้าใจในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าไม่ใช่ความสุขแล้วอะไรเงี้ยก็ ก็ถอยออกมาค่ะ เล่นกับเขาแบบหน้าเวทีก็คือ ก็คือ หลังๆก็คือเจอเขา ตลอดไงค่ะเพราะว่าเล่นเล่นเล่นดำดงไง ตรงไหนมัน อึดอัด ถึงตรงไหนมัน เขาเรียกอะไรอะ ตรงไหนมันปรับไม่ได้แล้วอะ ปรับไม่ได้แล้วเพราะเราพยายามมาหลายเดือนแล้ว หัวหน้าเขาก็ให้เหตุผลตอนนั้นว่า เขาไม่ได้เห็นเองแต่ว่ามีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีคนส่งมาให้ดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะเรื่องคู่จิ้นอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่หนูส่งหาพี่บิ๊กบอกถึง บอกถึงปัญหา บอกถึงปัญหาอะค่ะ หนูก็หนูก็พูดเรื่องนี้นะว่าเออหนูคุยกับ กับแบงค์แล้วนะแล้วแบงค์เขาแบบตอบมาแบบนี้นะหนูเปลี่ยนพิมพ์ตัวพิมพ์นะคะหนูรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนที่ <coughs> พอมันเริ่มทุกอย่างมันเริ่มแบบ ตึงจัดแล้วอะ หนูทำงาน เสร็จกลับมาบ้าน หนูก็ร้องไห้ ขับรถกลับหนูก็ร้องไห้ เพราะหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง <coughs> ตอนแรก หรือเป็นเพราะหนูบกพร่องหรือเป็นเพราะหนู อะไรเงี้ยหนูก็พยายามปรับ โดยที่ไม่รับงานไม่อะไรเลย หนูพยายามแบบอยากเล่นให้มันเหมือนเดิมอยากเล่นให้มันแบบ อะไรเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามแล้วแต่มันก็ หนูไม่หวังว่า ว่าจะเข้าใจทุกคนนะคะหนูเข้าใจว่าต่างคนต่างความคิด นะคะ แต่หนูก็ได้มาพูดในส่วนของหนูแล้วว่า หนูได้คุยแล้วนะคะทุกพี่ๆทุกคน หนูได้คุยแล้วได้เคลียร์แล้ว แต่หนูก็ได้คำตอบอันนี้มาหนูก็ หนูก็มาบอกในในส่วนของหนูค่ะหนูก็ ก็ถอยออกมาค่ะถอยออกมา หนูไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่ไม่ว่ายังไง หนูก็จะสู้แต่หนูไม่ได้ทิ้งลิเกหนูก็ยังเล่นลิเก ปกติหนูไม่ได้ไปอยู่กับใครนะคะไม่ได้อยู่กับใครยังอยู่กับแม่เหมือนเดิม ยังอยู่กับแม่สองคนเหมือนเดิม